สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กันใน chimeraland วันนี้ก็มาบอกวิธี หา ผู้ช่วยหรือคู่หูระดับสีม่วงนะครับผม ก็ ก็คือระดับสีม่วงตอนนี้มีสามนะครับสีทองมีหนึ่งนะครับมาดูกันครับว่าเราควรจะ สะสมอะไรนะครับก่อนอื่นให้เราดูก่อนนะครับว่าเราอยากได้ตัวไหนนะครับนี่ครับอย่างเช่นตัวลิงนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าต้องการอาหารสิบจานนี้นะครับแล้วก็ ใช้พวกหินนะครับ fire stone อ่า อะไรพวกนี้นะครับ Inkblack stone เนี่ยครับประมาณ หมื่น นะแต่ว่า นี่ครับใช้ หมื่น นะครับแต่ว่าตัวนี้ตัวแรกนะเป็นระดับสีทองใช้ ห้าหมื่น Power Stone นะครับผมซึ่ง เยอะนะครับผมก็ให้ทุกคนเก็บสะสมนะครับตัวอื่นๆนะครับเป็นระดับสีฟ้าเนาะใช้ประมาณ พัน สองพัน นะครับผม ซึ่งก็เรามองข้ามไปนะครับให้เรามาดูระดับสีม่วงด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวสีทองให้หยุดไว้ก่อนนะครับผมถ้าใครเป็นแบบสายฟรีนะครับผม อ่ะก่อนอื่นนะครับ ให้เรา จำจำชื่อสามตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ ดูว่าสามตัวใช้เงินเป็น fire stone หรือ Inkblack stone นะครับในการในการ จ้างเขามาเป็นคู่หูนะครับผม เพราะว่าในช่วงที่สองเนี่ยผมจะบอกวิธีการหาเหรียญพวกนี้นะครับทั้งสามเหรียญเลยนะครับผมถ้าใคร อยากจะได้ตัวไหนเนี่ยก็สามารถเก็บสะสมเหรียญอันนั้นเอาไว้นะครับผม ทีนี้ให้เรา มองข้ามตัวแรกนะครับผมผมเป็นตัวระดับสีทองนะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็สะสมไปนะครับ ห้าหมื่น Power Stone นะครับทีนี้เนี่ยมาดูวิธีการเรียก สีม่วงสามตัวนะครับ ทั้งสี่ตัวเลยก็ได้นี่ครับอ่าอย่างแรกก่อนนะครับอันนี้ก็คือทำไมถึงผมบอกให้มองข้ามนะครับก็คือมันใช้เงิน ถึงแปดร้อยนะครับผมที่เราต้องฟาร์มของขายนะครับอ่าเรามาดูสีม่วงกันดีกว่านะครับใช้แค่หกร้อยเหรียญหยกเขียวนะครับผมซึ่ง ทั้งสามตัวที่ผมบอกนะครับผมอ่านี่ครับซึ่งมันมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับหยกเขียวก็หาได้จากการลงแดนในฝันนะ อ่าอ่านี่อย่างเช่นตัวลิงนะครับกดที่ info ด้านล่างที่ลูกศรนะครับมันก็จะบอกชื่อเลยนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าถนัดอาวุธอะไรนะครับอ่าตัวต่อไปเป็นหมานะครับผมมนุษย์หมาเนี่ยถนัด ไคโอ เอ็กซ์โบ นะครับผมก็เครื่องประดับตัวอ่า อ่าโซฟาตัวนี้นะครับผมนี่ต่อไปนะครับเป็น อ่าตัวนี้ก็คือหมานะครับก็คือตัวนี้นะครับที่ผมบอกไป นะครับแล้วก็เราก็มาดูครับถ้าเราอยากจะได้ตัวหมาเราก็ดูนี่เลยครับ ซึ่งอาหารสิบจานเนี่ยผมขออนุญาตข้ามข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนอันนี้ก็เป็นตัวแมวนะครับผม แมวระดับสีม่วงก็ก็คือใช้อาวุธที่ถนัดนะครับมันติเอ็กโบนะครับใช้ได้ดีนะครับส่วน นี่ครับก็คือสามตัวนะครับผมให้เรา เลือกมาสักตัวหนึ่งแล้วก็ดู อ่าพวก หินที่เราจำเป็นต้องจ้างนะครับผมหรือใครอยากได้ระดับ อ่าระดับสีทองเลยนะครับก็ เก็บ purple stone ห้าหมื่น นะครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้เป็นสีม่วงนะเออประมาณนี้นะครับโอเค ซึ่ง อ่า เดี๋ยวผมก็จะ พาไปดู วิธีการหา ทั้งสามเหรียญนะครับผม ก็ไปดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องรู้พื้นฐานก่อนเลยว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาแจกรางวัลการทำ quest นะครับผม quest รายวันไม่เหมือนกันนะครับอันอย่างเช่นหมู่บ้านในน้ำนะครับผม ใต้น้ำก็จะแจกเป็น fire stone นะอย่างเช่นหมู่บ้านที่ผมชอบไปรับบ่อยๆก็คือ Inkblack stone นะครับผมนี่ นี่ครับ ซึ่ง ทำไมเราต้องรู้ จากหมู่บ้านนะครับผม อย่างเช่นหมู่บ้านนี้อ่า เดี๋ยว อ่าอย่างเช่นอันนี้ก็ fire stone นะครับผมก็คือทั้งสองหมู่บ้านนะครับผม Ink stone fire stone อ่า Inkblack stone นะอ่ะทีนี้เราพอเรารู้แล้วว่าหมู่บ้านนี้เขาแจก fire stone นะครับผม อ่ะเราก็สามารถมารับ quest ที่หมู่บ้านนี้นะครับรางวัลก็จะเป็น fire stone ให้นะครับผมนี่เห็นไหมครับ ซึ่งรางวัลที่เราได้เนี่ยมันก็เป็นตามระดับของ quest นะระระดับดาวของ quest นะซึ่งเราก็ต้องดูก่อนนะว่าเราทำ quest ไหวหรือเปล่าอย่างเช่น quest ระดับพวกนี้นะครับผมอ่า หลังจากนั้นนะครับ ในคลิปก่อนก่อนที่คลิป ตามหา Inkblack stone นะครับผมผมได้สอนวิธีการแลกนะครับผม แลกเหรียญ Inkblack stone นะครับก็คือเหรียญด้านล่างนะครับผมนี่ครับ ได้ซึ่งถ้าเรามาในหมู่บ้านที่เป็น fire stone เราก็จะได้เหรียญเป็น fire stone นะครับผม นี่ซึ่งตอนนี้ผมยังมีไม่ครบนะครับผมอ่า ซึ่งวิธีการก็คือเปิด minimap ขึ้นมาแล้วก็ ดูเลยครับว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ย เขาแจกเป็นเหรียญอะไรนะครับคือเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ใครที่ต้องการ fire stone ก็ไปหมู่บ้านที่ให้ fire stone ใครที่ต้องการ Inkblack stone นะครับผม ก็ไป ที่หมู่บ้าน Inkblack stone นะครับส่วนเหรียญอย่างที่สามนะครับ อ่า Purple Stone นะครับ ก็คืออยู่ใน เกาะตรงกลางเลยนะครับ คือเกาะ พี วี พี อ่านะครับผม นี่ครับเราก็ สามารถวาร์ปมาได้นะครับ ใครที่ ยังไม่เคยมานะครับผมก็สามารถวาร์ปมาที่ พี วี พี ได้เลยนะครับผมอ่านี่ครับ ก็ เขาก็จะแจกเป็นเหรียญ อ่า Power Stone มาให้นะครับ อันนี้ผมก็มารับ quest เลยละกันนะครับ แนะนำให้รับ quest ระดับ สี่ถึงห้า ดาวเลยนะครับผม ก็ดูด้วยนะครับว่าเขาต้องการวัตถุดิบอะไรในการจบ quest นะครับ ถ้าเราพอทำไหวก็ จัดการ รับมาได้เลยนะครับผมนี่ครับ ซึ่ง quest ระดับแต่ละระดับเนี่ยมันก็ได้ของรางวัลที่แตกต่าง กันไปนะครับผม แนะนำรับระดับสูงๆนะเพื่อที่เราจะสะสมเหรียญให้ได้มากที่สุดนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่า นี่ซึ่งมันสามารถ refresh ได้นะครับ refresh refresh หาระดับสูงขึ้นได้นะครับ ใช้แค่ สองร้อย เหรียญหอยนะครับ ซึ่งหาง่ายอยู่แล้วนะครับผมโอเค หลังจาก ที่เรา รับ quest เสร็จหมดแล้วนะครับ วิธีต่อไปนะครับ ซึ่งผมได้สอนในคลิป ตามหา Inkblack Stone ไปแล้วก็คือวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับผม ทำ quest ป้องกันหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนที่หัวหน้าหมู่บ้านนะครับ ทำ quest ป้องกันหมู่บ้านที่หมู่บ้านไหนก็ได้นะครับ แล้วนำเหรียญ อ่า China Bar นะครับสามสิบเหรียญมาแลกได้นะครับ อ่า นี่ครับก็คือเหรียญนี้นะครับผมนี่ คือคุณจะ ทำอ่าป้องกันหมู่บ้านกี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมแนะนำให้มาแลก อ่าเหรียญที่คุณต้องการจริงๆนะครับผมวันละครั้งนะครับเขากำหนดให้เราแลกนะครับ นี่ครับถ้าใครต้องการแบบ อ่า อ่าเก็บเหรียญนะครับทำ quest ป้องกันหมู่บ้านที่หมู่บ้านง่ายๆนะครับเราก็สามารถทำการ warp ไปที่ หมู่บ้านที่ เราทำง่ายแล้วก็หลังจากเก็บสะสมเสร็จแล้วเราก็มาแลกที่เหรียญที่เราต้องการในหมู่บ้านอื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราแลกได้วันละครั้งเท่านั้นนะครับ วันละ สามสิบ เหรียญแล้วก็จะได้ Purple Stone มาวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูกันครับ ถ้าเราทำวิธีนี้ก็คือรับ quest หมู่บ้านนะครับ เฉลี่ยผมเฉลี่ยมาแล้วเรารับระดับสี่ดาวก็คือจะได้ หกสิบสี่ เหรียญต่อ quest หก quest ก็จะเป็น สามร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ แล้วก็ quest ป้องกันหมู่บ้านนะครับ เอาเหรียญมาแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งจำนวนนี้เนี่ยก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญต่อวันนะครับ คือเหรียญที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการเหรียญไหนทั้ง สาม เหรียญนี้ ซึ่งมันจะไม่รวมการที่คุณเอาไปลงโทเทม ซึ่งจะได้ครั้งละ สามสิบ เหรียญแบบสุ่มนะครับ บางทีก็ไม่ได้นะครับผม ซึ่งคุณได้แน่ๆคือ ห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญต่อวัน ผมลองคิดดูแล้วคุณก็ใช้เวลาเก็บไม่เกิน สิบ วันคุณได้แน่นอนครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ถ้าคุณอยากจะจ้าง ผู้ช่วยคู่หูระดับสีม่วงนะครับ ก็เก็บไว้เลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม